ฉันเดินทาง มาจากขอบฟ้าที่แสนไกล เดินทางไม่ยาวไกลมาเพื่อให้ อภัยเธอ หากที่ตรงนั้นยังพอมีความหวังก็ขอให้ตัวฉัน ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรักนั้นให้กับเธอ เพื่อให้เธอรู้ว่าที่ตรงนั้นจะมีฉันขับขาน ท่ามกลางไฟสงครามจะมีดอกไม้งอกงาม
เฮ้ยเหนื่อย
กลางเปลวเพลิง
ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ โอ้โอ้ลมเย็น
ต้นไม้หักนะคะ กลายเป็นหน้าต่างไปเลย สวยมาก
พลุสัญญาณกระจ่างฟ้าเด็กน้อยยิ้มร่าปรบมือตามด้วยเสียง
นี่งามกว่าครับ นี่อย่างเหมาะเลยครับ
คำรามปืนแล้วเด็กน้อยคนนั้นก็ตาย ความกลัวในใจทหารดังหมอกหนายามค่ำคืนเด็กน้อยออกมายืนจึงถูกคิดว่าเป็นศัตรู
เขาคลายแล้วกะ
อีกทารกน้อยท่ามกลางเปลวไฟ
ถ่ายวิดีโอ
ถูกมัดไว้กับซากเรือทหารเข้าไปช่วยเหลือจึงระเบิดตาย
เอาเลย
สันลายแทงนะครับ
ไปพร้อมกัน
ตรงนี้เป็น
เมื่อความชิงชังเกิดขึ้นมาภายในใจความไว้ใจก็ไม่มีทารกน้อยหนึ่งขวบปียังถูกใช้เป็นกลอุบาย
สลักสามเหลี่ยมเลย ดอยดัง
มองทางนั้นเธอเห็นนั้นไหมน้องชายจูงพี่ชายมาพี่นั่งล้อไม้ถูกยิงที่ขา จูงกันมาขอน้ำกิน ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
เราจะขึ้นไป
แม่จ๋าหนูหิวจังเลยหลับตาลงเถิดลูกเอ๋ยหลับไปให้ชั่วนิรันดร์
หินปลาวาฬ
สิ่งใดหนอสิ่งใดกันที่ผลักดันเรามาจนถึงจุดนี้ไอ้คนนั้นเจ้าคนนี้หรือความโกรธแค้นในใจ
ตอนนี้แอบเดินมาคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะ แยกซ้ายนะครับ ผ่าน
หยุดก่อน
ทุ่งนาข้ามบันไดน้อย
เพื่อนเอ๋ยศัตรูของเราไม่ใช่เขาหยุด
แล้วก็ลงไปสู่น้ำตกเลย ผมจะไม่ตรงไป ต้นไม้คู่แล้วก็หมู่บ้านลิไข่
ก่อน เพื่อนเอ๋ยศัตรูของเรา
ถึงสามแยกแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปต้นไม้คู่หมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะแวบทางซ้ายลงน้ำตกเลยแล้วกัน
ไม่ใช่มนุษย์คนใด
เดี๋ยวรอสมาชิกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอโหลดข้าวมันปิ้งก่อนนะครับ ขอนอนแป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะศัตรู
โอ้โอ้
ที่แท้จริงของเราคือความโกรธแค้นคือ
bye bye
ศัตรู
Home Alone นะครับ
ที่แท้จริงของพวกเรา
โดดเดี่ยว ตอนนี้ขอแยกมาคนเดียวนะครับมา
จะไม่ต่อลมหายใจของสงครามด้วยความโกรธแค้นจะไม่รับเอาความโกรธแค้นไม่ส่งต่อความเกลียดชัง
แปดกิโลเมตรผ่านไป เดี๋ยวเราจะลัด ทุ่งนานะครับ ออกน้ำตกเลย
ในยามได้เพลิงไฟ
ใกล้จะถึงทุ่งนาแล้วแล้วก็มาถึงกระท่อมของชาวบ้านนะครับ
ท่วมฟ้าไฟทุกทิศ ในจักรวาลยามนั้นขอเธอเรียกขานเอ่ยนามความรักแห่งฉันอย่าไปมัวกังวลถึงพรุ่งนี้เช้ามัวเศร้าใจเรื่องเมื่อวานสิ่งนั้น
ขอนอนเล่นแป๊บหนึ่ง เราจะดาวฮิวลงไปที่น้ำตกนะครับ
มันจะกั้นขวางจนเธอ พลาดความงดงาม
go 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 ถึงห้วยน้ำตกนางแลนายลา
เว ลานี้ ที่ตรงนี้
ทางสวยงาม
ขณะนี้ในห้วงเวลา เพราะฉันไม่ได้กำลังจะมาฉันไม่ได้กำลังจะไปฉันอยู่ตรงนี้ ขณะนี้เพียงแค่เท่านี้ที่บอกกับเธอ รักฉันได้ไหมเธอวินาทีนี้เท่านั้น
เราเจอนักบิดประจำหมู่บ้านนะครับ
เหมือนดังที่มารดารักถนอมบุตรด้วยชีวิตอย่างไร หากเราเองฝึกให้มีใจ
แล้วเราก็มาถึง
ต่อคนทั้งปวงได้อย่างนั้นเริ่มจากการรักคนที่เรารักไปจนถึงรักแม้คนที่ชังจนกล้าที่จะรักแม้คนที่มุ่งหวังทำร้ายตัวเราได้อย่างนี้
อาคาสามหลัง เถาวัลย์สวยมากครับ นิดเดียวนะครับจะถึงหมู่บ้านแล้ว
ผู้ที่มีรักคือผู้เข้มแข็งผู้เข้มแข็งคือไม่มีความกลัว
ให้ดูวิวข้างล่าง
ผู้ที่ยังมีความกลัวไม่อาจมีความรักและให้อภัย
บ้านห้วยก้างปลา
ถึงแม้ว่ารักมันจะยากเย็นเกลียดชังมันจะง่ายได้แต่ในลมหายใจสุดท้ายเธอ